โอ้ยไม่ทันแล้วสายแล้วไปรีบไปทำงานก่อน อุ๊ย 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 อะไรวะ อุ๊ยงู เอาแล้ว เต็มนิ้วโป้เลย อุ๊ยลูกงูอะไรอ่ะ งูอะไรวะเนี่ยตัวเล็กๆ โอ้ ไหนวะ อุ้ยนี่อุ้ยอุ้ย เนี่ย โอ้ ฮะโอ้โหจะลูกงูเห่าทั้งนั้นเลยตายโดนกัดเข้าไปเลยเนี่ยกูทำไงดีวะเนี่ย เต็มเลยเนี่ยออกหมดยังเนี่ย ทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ โอ้โห งูเห่าทั้งนั้นเลย กูทำไงดีโดนกัดไปแล้วเนี่ย
สิ่งที่คุณได้รับชมนะครับ จริงๆแล้วเป็นการจำลองเหตุการณ์
ครับ
ที่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ สมัยเด็กๆนะครับ ผมเคยได้ยินเรื่องเล่านะครับว่า มีเด็กคนนึงตื่นขึ้นมาก็ไม่อยากไปโรงเรียนนะครับ เหมือนอาจารย์อิท
ไม่อยากไปเหมือนกัน
ไม่อยากไปสมัยเด็กๆก็เกเรียนบ่อย
โดนตีด้วย
นะครับโดนตีด้วยนะครับ แต่ว่าคุณแม่มักจะไม่ยอม
ไม่ยอม
นะครับ คุณแม่ก็พยายามจับอาบน้ำนะครับ จับกินข้าว และสุดท้ายคือก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็จับใส่รองเท้า พอจังหวะที่ใส่รองเท้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจู่ๆเด็กก็ร้องขึ้นมา
ครับ
คุณแม่ก็คิดว่าคงจะเป็นการงอแงปกติไม่อยากไปโรงเรียนนะครับก็เลยบังคับใส่รองเท้าจนเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปส่งที่โรงเรียน พอส่งที่โรงเรียนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเด็กเริ่มมีอาการเสื่องซึม ตัวเริ่มซีดเขาบอกตัวเขียวเลย
อ่า
หลังจากนั้นก็หมดสติไป พอจับถอดรองเท้าออกมาปรากฏว่ามีลูกงูเห่าอยู่ในนั้น
อ๋อ
แล้วก็กัดเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเคสนั้นผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น เรื่องจริงหรือว่าเรื่องเล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าสุดท้าย จุดจบของเรื่องมันเป็นยังไง
เคยได้ยินมาเหมือนกันแต่ก็ได้ยินแค่นั้น
ครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าสิ่งที่ เราได้จากเรื่องเล่าหรือการจำลองเหตุการณ์เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นในจริงๆได้
ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าคงจะเคยมีใครเห็นภาพที่งูเข้าไปในรองเท้า นะครับและยิ่งฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ต้องระมัดระวังในช่วงที่มันฟักออกจากไข่เนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์งูบุกเมือง ก็คือเราก็จะมีปัญหาในที่ต่างๆมากมายนะครับลูกงูออกมายั่วเยี้ยไปหมดเลยซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เกิดความวิตกกังวล นะครับแต่เราต้องเข้าใจเพราะว่านี่คือ ระบบนิเวศ นะครับมันเป็นวงจรชีวิตของงู นะครับซึ่งปัจจุบันน่ะมันหลีกเลี่ยงลำบากเพราะว่า ถ้าเป็นในเมืองอย่างกรุงเทพเนี่ยปัจจุบันนะครับงูไม่ได้อยู่ไหนไกลเผลอๆเนี่ยอยู่ใต้โพรงบ้านเราด้วยซ้ำ นะครับดังนั้นเนี่ยพอมันกินเสร็จผสมพันธุ์เสร็จไปวางไข่เสร็จมันก็จะเป็นวงจรของมันที่ลูกงูจะต้องออกมานะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าจำเป็นที่จะต้องมีความระมัดระวัง
สวัสดีครับผมไปนะครับเป็นทีมงานอสรพิษวิทยาภาคกลางส่วนตัวแล้วก็คือผมเคยมีประสบการณ์ที่ถูกงูเห่ากัดที่นิ้วชี้ด้านซ้ายมือนะครับก็ได้สูญเสียอวัยวะไปครึ่งหนึ่งนะครับก็ตอนนั้นนะครับมีประชาชนร้องขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับให้ไปช่วยจับสัตว์เลื้อยคลานผมได้เดินทางไปตรวจสอบนะครับพบเป็นงูเห่าขนาดประมาณ60เซนติเมตรผมได้ดำเนินการจับนะครับจังหวะที่ก็ว่ากำลังจะใส่ถุงผ้านะครับงูเขาได้ทำการดิ้นและหลุดมือผมนะครับเข้ามากัดที่นิ้วชี้มือผม จังหวะที่เขากัดผมรับรู้ได้ถึงพิษที่เขาปล่อยเข้ามาในร่างกายผมนะครับก็คือตอนนั้นผมรู้สึกปวดมากๆนะครับปวดตั้งแต่ที่เขากัดเลยครับ ปวดไล่มาเรื่อยๆเลยครับตอนนั้นผมปวดจนผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันพอผมตั้งสติได้ผมก็ได้ดึงตัวงูออกนะครับแล้วก็รีบไปล้างแผลพอผมล้างแผลเสร็จแล้วผมก็กลับมาถ่ายรูปงูเอาไว้แล้วก็รีบเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับ ผมใช้เวลาเดินทางไปโรงพยาบาลประมาณ10นาทีนะครับถึงโรงพยาบาลผมได้ทำการเดินเข้าห้องฉุกเฉินพอผมเข้าห้องฉุกเฉินแล้วผมก็บอกคุณหมอว่าผมถูกงูกัดมาแล้วก็เปิดรูปงูให้คุณหมอดูนะครับพอ หลังจากที่ผมโดนงูเห่ากัดไปประมาณ30นาทีนะครับผมรู้สึกเริ่มมีอาการหนังตาตกแน่นหน้าอกแล้วก็รู้สึกอยากจะอาเจียนนะครับก็คือผมจะอธิบายว่าอาการหนังตาตกของผมคือผมไม่ได้รู้สึกง่วงเลยแม้แต่นิดเดียวครับก็คือตอนนั้นผมไม่สามารถควบคุมร่างกายได้หนังตามันตกไปเองครับ ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ทำการอาเจียนนะครับคุณหมอก็เลยเห็นว่าอาการผมไม่ดีแล้วคุณหมอก็เลยได้ทำการดมยาสลบผมนะครับแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับ พอหลังจากนั้นผมรู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือ ผมรู้สึกว่าผมยังอยู่แต่ตอนนั้นคือผมไม่สามารถขยับร่างกายได้นะครับผมไม่สามารถลืมตาผมไม่สามารถอ้าปากได้เลย ก็คือตอนนั้นรู้แค่ว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็คือพอหลังจากนั้นประมาณช่วงตี 4นะครับผม เริ่มมี การ ลืมตาได้นิดหน่อยนะครับ ผมเริ่มมีการขยับตัวได้นิดหน่อยนะครับ พอประมาณช่วงเช้านะครับ ช่วงประมาณ9โมงตอนนั้นก็คือผมสามารถลืมตาได้ปกติขยับมือขยับหัวอ้าปากพูดได้ปกตินะครับ คุณหมอเขาก็เลยเข้ามาดูอาการ พอคุณหมอเห็นอาการผมเริ่มดีขึ้น เริ่มเป็นปกติแล้ว คุณหมอได้ทำการถอดทิ้วออกนะครับ เครื่องช่วยหายใจออก ก็ตอนนั้นผมก็กลับมาพูดกลับมาอะไรได้ปกติเหมือนเดิมเลยครับ พอประมาณช่วงเย็นผมก็เริ่มมีอาการหนังตาตกอีกรอบนึงนะครับ ก็ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมคิดว่าผมง่วง ผมก็เลยหลับไป พอผมรู้สึกตัวอีกทีนึงตอนนั้นผมก็ขยับตัวไม่ได้เหมือนเดิมเลยครับ ตอนนั้นก็คือขยับได้แค่แขน ก็คือถ้าผมจะลืมตาดูแต่ละทีผมต้องใช้มือขยายตามองครับ ใช้มือดันหัวไปมองนะครับ จังหวะนั้นผมก็เห็นพยาบาลเดินเข้ามาพอดี ผมก็เลยได้ทำการ จับคุณพยาบาลไว้ แล้วก็ชี้ไปที่จมูกครับ ผมตอนนั้นคือผมพูดไม่ได้ ผมก็เลยใช้ภาษามือแทน ชี้ไปที่จมูก แล้วก็ ใส่มือนะครับ ประมาณว่าผมเริ่มหายใจไม่ออกนะครับ ก็ตอนนั้นก็คือกว่าจะตีความได้ก็คือใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนั้นก็คือผมมีอาการที่ว่าเริ่มแน่นหน้าอกหายใจไม่ได้นะครับ ก็ตอนนั้นนะครับ คุณหมอได้เข้ามาดูอาการผมนะครับ ได้จับตัวผมตั้งขึ้นนะครับ ก็ตอนนั้นผมไม่สามารถควบคุมร่างกายได้เลยครับ ผมก็หัวทิ่ม ลิ้นแข็งนะครับ ควบคุมปากไม่ได้น้ำลายก็ไหล เรื่อยๆเลยครับ พอคุณหมอเห็นแล้วคุณหมอก็จับผมนอนลง ตอนนั้นก็คือผมเริ่มหายใจไม่ได้ เริ่มหายใจเองไม่ได้ครับ ก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าผมพยายามหายใจได้ หายใจทีละนิดทีละนิดทีละนิด แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่ว่ามันหยุดหายใจไปเองครับ ก็คือตอนนั้นผมพยายามหายใจเท่าไหร่ผมก็หายใจไม่ได้ ก็เหมือนว่าเรากั้นหายใจจนถึง limit ของตัวเองแล้วครับ ก็มันพอถึง limit ของตัวเอง สมองเราก็จะสั่งให้เราหายใจนะครับ แต่ก็คือตอนนั้นก็คือมัน limit ของผมแล้ว แล้วผมก็พยายามหายใจเท่าไหร่ผมก็หายใจไม่ได้ ตอนนั้นผมก็คิดว่าผมน่าจะไม่รอดแล้วครับ คุณหมอเขาก็เลย มารุมมาดูตัวผมนะครับ จังหวะนั้นผมก็หมดสติไปนะครับ ผมก็ไม่รู้สึกตัว พอรู้สึกตัวอีกทีนึงนะครับ ก็รู้สึกตัวว่าโอเค เรายังอยู่เรายังรอดนะครับ ตอนนั้นผมก็ได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลไปประมาณ2อาทิตย์เลยครับ ได้ใส่เครื่องช่วยหายใจประมาณเกือบ2อาทิตย์เลยครับ พอหลังจากที่ผมรักษาตัวเสร็จผมก็มารักษานิ้วต่อนะครับ นิ้วผมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ตอนนั้นก็คือมีอาการที่ว่านิ้วมันบิดด้วย เพราะว่านิ้วมันแห้ง คุณหมอเขาก็เลยเห็นว่ามันไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้แล้ว คุณหมอเขาก็เลยได้ทำการผ่าตัดไปประมาณครึ่งนึงนะครับ แล้วก็ได้ทำการพับนิ้วอีกฝั่งนึงนะครับ มาปิดแล้วก็ทำการเย็บแผลนะครับ ก็คือผมก็จะอธิบายความรู้สึกที่ว่าผมโดนงูเห่ากัดก็ประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ก่อนที่จะออกจากบ้านจะใส่รองเท้า เคาะซะก่อน
ตรวจดูหน่อย
นะครับตรวจดูหน่อยนะครับหรือบางทีจำเป็นที่จะต้องไปหยิบของที่รกๆเอาไม้เขี่ยๆ เอาไปฉายส่องนะครับที่มืดๆมันก็จะช่วยป้องกันคือว่าการป้องกันดีกว่าแก้ไข
สรุปแล้วโดนงูกัดอ่ะวิธีปฐมพยาบาลจะทำยังไง
โอ๊ะอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ย
เฮ้ยทีมเป็นไร
งูกัดพี่
ฮะ
โอ้ยงูกัดครับ
งูแล้วเห็นงูไหมงูไปทางไหน
มันเลื้อยไปทางนู้นครับ
เดี๋ยวบุ๊กไปดู
โอ้
เดี๋ยวถ้ามันจับไม่ได้ถ่ายรูปมาอย่างเดียวไปดู
โอ้
โอ้โหเดินมายังไงวะเนี่ยงูกัดเนี่ย สิ่งแรกที่เราควรทำเลยคือตรวจสอบดูว่าผู้ป่วยนั้นมีเครื่องประดับหรือแหวนนาฬิกานะครับหรือถุงเท้ารองเท้านะครับถ้ามีให้ทำการถอดออกก่อนนะครับ เมื่อถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงูพิษหรือไม่มีพิษก็แล้วแต่นะครับก็ให้คำนึงถึงว่าน้ำลายของเขานั้นมีแบคทีเรียนะครับอาจจะทำให้แผลติดเชื้อได้ก่อนอื่นเลยวิธีแรกเราต้องทำการล้างแผลให้สะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเกลือหรือน้ำสะอาดนะครับเทราดบริเวณบาดแผล นะครับใช้ อุปกรณ์แข็งๆนะครับที่สามารถดามได้นะครับอย่างเช่นไม้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไปดามบริเวณที่ถูกกัด นะครับเมื่อดามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใช้ผ้ายืดนะครับ พัน ไปบริเวณที่ถูกกัดนะครับ การพันนั้นนะครับเราต้องพัน ให้กระชับในระดับหนึ่งนะครับไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไป นะเพราะเกิดถ้าเรารัดแน่นจนเกินไปอาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงปลายอวัยวะไม่สะดวก หรือหลวมเกินไปก็อาจจะทำให้ที่เราพันนั้นหลุดลงได้ นะครับ ถ้าเราได้ทำตามขั้นตอนอย่าง ที่กล่าวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้รีบนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับหรือถ้าพวกท่านไม่มีรถนะครับสามารถโทร 1669 เพื่อให้รถที่มีความสามารถทางด้านการแพทย์นำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ